เบลมาดูข้อ 5 กัน ข้อ 5 ครูไม่บรรยายมากแล้วเนาะ ก็มันก็มีอยู่ 3 step เหมือนเดิมเนาะ ทำลายวงเล็บเนาะ แล้วก็ บวกลบกันให้เหลือ 3 พจน์ แล้วก็แยกตัวประกอบนะครับ step แรก ทำลายวงเล็บเนาะ เอาปากกาก่อน โอเค ทำลายวงเล็บ ดังนั้นเนี่ย 4 2 วงเล็บ เข้าใจเนาะทำไมถึงเป็น 2 วงเล็บเนาะ 7t บวก 5 7t บวก 5 โอเค <coughs> โอเค พร้อมจะทำลายแล้วทำลายดีกว่า 4 เหมือนเดิม ทำลายข้างในก่อน 3t กำลัง2ลบ 3t นะครับ สายล่างลบ 3t บวก 1 ลบกับ 7ใส่วงเล็บก่อนนะ เอาใหม่ 49t กำลัง2บวก 35t บวกกับ 35t ตัวหนึ่ง ข้อนี้ยาวหน่อยนะครับ บวกกับ 25 โอเค วงเล็บ หายไปบางส่วนแล้ว แต่ยังไม่หมดเนาะ ต้องอีกขั้นตอนหนึ่ง นะครับ คูณ 4 เข้าไป คูณ 4 เข้าไปนะ ครับ 12t กำลัง2ลบ 12t พลาดตรงนี้ แก้หน่อยนะ ตรงนี้เป็น 9t นะครับ 4 9 4 3 ดังนั้นตรงนี้ต้องเป็น 36 นะ เขียนทับไปเลยนะ 12t 12t ลบ 12t โอเค บวก 4 ลบกับ เอาลบคูณเข้าไปข้างใน 49t กำลัง2ลบ 35t ลบ 35t ลบ 25น่ากลัวเรื่องคิดเลขผิดจังนะ อันนี้ระวังคิดเลขผิดนะครับ 2หน้าหลัง6โอเคอ่ะ ต่อไปนะครับ วงเล็บหายไปหมดแล้วต่อไปบวกลบกันให้ได้3พจน์ นะครับมีอะไรบ้างนะครับ t ตระกูล t กำลังสองนี่ โอเคนะ ตระกูลนี้ก็ได้เป็นติดลบนะเนี่ย โหดอีกขั้นหนึ่งแล้วนะติดลบ ลบ 13t กำลังสองเนาะ ต่อไป ตัว t มีกี่ตัว1 2 3 4ตัว อ่ะ70 70 24 94ลบ 94t นะครับ ตัวหลังเหลือ ลบ 21t โทษไม่มี t โอเคเหลือ3พจน์แล้วนะครับต่อไปพร้อมแยกตัวประกอบแต่เนื่องจากมีลบข้างหน้าครูจะเอาลบไว้ข้างหน้าก่อน เพื่อความสะดวกเนาะเป็นอย่างนี้เนาะแล้วก็ค่อยเป็นวงเล็บอย่างนี้ วางแผนไว้ล่วงหน้าเลย 13t กำลังสอง ลบ บวกนะ 94t บวก 21อ่ะ คูณไขว้13 1 21 7ไหม7 3ไหม ลองดูไม่รู้อันนี้ไม่รู้จริง3 7 3 21 91ได้พอดี94นะครับแสดงว่าถูก ดังนั้นไอ้วงเล็บนี้กลายเป็นวงเล็บย่อย2อันนี้คือ 13t บวก 3t บวก 7จบ โอเคนะอ่ะต่อด้วยอีกอันเลยนะครับข้อ6เหมือนเดิม3 step step ที่1ทำลายวงเล็บทำลายหรือกำจัดก็ได้วงเล็บเนาะ step ที่2บวกลบ ให้ได้เป็น3ให้เหลือ3พจน์ให้ได้3แยกตัวประกอบ หนูต้องท่องให้3หนูต้องท่อง3 step นี้ให้ได้นะ อ่ะ step แรก ทำลายวงเล็บนะครับ ทำให้เป็น2วงเล็บก่อน บวก7 3y บวก2บวก10เท่ากับ 3y บวก2 3y บวก2เป็น 9y นะครับ กำลัง2บวก 6y บวก 6y บวก4นะครับไล่ดูเองนะ ถ้าเกิดครูมาไล่ให้มันจะคลิปมันจะยาวนะ บวกกับ 21y บวกกับ14บวกกับ10เท่ากับ โอเค สำเร็จแล้วภารกิจแรกสำเร็จไปแล้วนะทำลายวงเล็บเรียบร้อยแล้วไม่มีเหลือเลยนะ ภารกิจที่2คือ นะครับ บวกลบกันให้ได้เป็น3พจน์นะครับ ตัวนี้ไม่มีคู่เขียนเลย ต่อไป นะครับ พวกที่มี y นะ นี่ นี่ นี่3ตัวมี y 1 2 3โอเค3ตัวนะครับ12กับ21 12กับ21เป็น23บวก 23y เอ้ย 33y โทษ เกือบไปแล้ว12 21 33โอเค <coughs> ต่อไปสุดท้ายละ พวกที่เป็นตัวเลขเพียวๆเนาะ4 14 10 28 38เดี๋ยวเอาใหม่18 28อ่ะ ภารกิจที่2สำเร็จแล้วเป็น3พจน์แล้ว ต่อไปภารกิจที่3คือ แยกตัวประกอบมันนะ เอาอะไรดีอ่ะ3 3แล้วกันมั่วก่อน7 7 4ลอง นะครับ12 21โอ้โห อย่างกับหมอดูอย่างกับตาเห็นได้3 3 3 3ไหมเดี๋ยวมโนไปเอง เราไม่ได้มโนไปเองมัน33จริงๆ100เสร็จเรา 3x บวก4 3x บวก7จบ โอเคนะ อ่ะต่อเลย ข้อนี้ ข้อ7ครูว่ามันเกินไปหน่อยไม่พอ ข้อ7ครูว่า ให้ระดับหนูทำมาไม่ make sense นะ เอาข้อง่ายก่อนเพราะเดี๋ยวครูต้องสอนต่อข้อ8ให้เขาคำสั่งเขาก็คือให้ expand เนาะ expand คือการทำลายวงเล็บ การที่มันมีวงเล็บมันคือการคูณนั่นแหละ ทำลายวงเล็บหรือทำลายการคูณเหมือนกันนะครับ ทำไง ใส่บนใส่ล่างไง เลื่อนลงมาหน่อย อ่ะใส่บนใส่ล่างนี่นี่ นี่นี่เนาะได้เป็นอะไร1บวกกับ 6q ลบกับสายล่างนะลบ 6q ลบ 36q กำลังสอง จะได้เท่ากับ อ่ะคิดเลขนะครับ คิดเลข1บวก 6q กับลบ 6q ก็หายกันมันเหลือ0เนาะก็เหลือแค่2ตัว 36q กำลังสอง โอเคนะอันนี้ข้อ8นะ ต่อไปข้อสุดท้ายข้อ9 <coughs> expand เหมือนกันนะทำลายวงเล็บ สายบนสายล่างนะครับ สายบน สายล่าง นะครับ expand ไป <coughs> คู่แรก11 11 121 u กำลังสองเนาะ ลบกับ 55u v <coughs> นะครับ สายล่าง
กินสายไหมไหม
บวก 55 uv นะครับ ตัวหลังคู่สุดท้ายนะครับ ลบ 25 v กำลังสอง อ่ะบวกลบกันให้เสร็จนะครับ นี่คู่นี้ สปีชีส์เดียวกันเห็นไหม เห็นไหมแสดงว่าตรงเนี้ยบวกลบกันได้เห็นไหม <coughs> ลบ55บวก55ได้0เนาะดังนั้นคำตอบมันก็จะเหลือแค่พจน์แรกกับพจน์สุดท้ายก็คือ121 u กำลังสองเห็นไหมไม่ กับ25 v กำลังสองเห็นไหมสปีชีส์ไม่ซ้ำกันมันบวกลบกันไม่ได้เห็นป่ะก็ทิ้งไว้แบบนี้จบ อ่ะลองดูนะครับ